ฮัลโหลครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเขาแดน นะครับ อันนี้เป็นนักศึกษาสาขาพัฒนาชุมชนนะครับนะฮะอันนี้รุ่นที่เท่าไหร่
59 59
59 ของ 59 นะครับ เป็นในวิชาเพชรบุรีศึกษา นะครับ ตอนนี้ก็เดินได้มาถึงครึ่งทางแล้ว ป่าค่อนข้างสมบูรณ์ครับ เนื่องจากไฟป่า ไม่ได้เข้านะครับ ที่สามารถปกป้องไฟป่าได้ ก็ตอนนี้ก็ ดู เนี่ยครับ เห็นไหมครับ
อาจารย์คุยคนเดียวเว้ย
สู้ๆกันทั้งนั้นเลย นะครับ ส่วนคนนี้ขี้เมาครับ แต่วันนี้ขึ้นมาสุดยอดเลย นะครับ เมื่อคืนนี้เมาอ้วก แต่วันนี้ขึ้นมาก่อนเขานะฮะ ถือว่าอันนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับ เพราะว่าชุมชนสามารถปกป้องไฟป่าได้ โดยเฉพาะคนหนึ่งที่ ขาดไม่ได้ก็คือ
สวัสดีคนดู50 คนครับ
นโกนะครับ ซึ่งเป็น ปราชญ์ชาวบ้าน แล้วก็เป็นคนที่นำนักศึกษา นะครับ ขึ้นบนเขาแดน นะครับ แล้วก็เป็นคนที่ ปกป้องไฟป่าไม่ให้เกิดขึ้นในปี 59 เดี๋ยวเราก็รอดูว่าปี 60 เป็นไงบ้าง นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้กำลังเดินขึ้น ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง นะครับ แต่ก็ยังมีนักศึกษาอีกหลายกลุ่มที่อยู่ ด้านหลัง ซึ่งท่านรองเชาแล้วก็ นกอตแล้วก็ หลายคนนภัยนะครับ ที่ล้างถาอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นชุดกลุ่มแรกครับ นะครับ เห็นไหมทักหน่อยทักหน่อย
ใคร
ทักหน่อยครับ โอ้
ดูเลย
เห็นไหมครับ นะฮะเดี๋ยวรออีกสักพัก ก็คงจะถึง ยอดแด่นครับ นะฮะแค่นี้ก่อนนะครับ